กำเนิดสุจินดาทหารสู่อำนาจในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เด็กชายสุจินดาคราประยูรได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยความใฝ่ฝันแรกในวัยเด็กคือการเป็นนักหนังสือพิมพ์แต่ฐานะของครอบครัวทำให้พลเอกสุจินดาเบนเข็มเข้าสอบเรียนแพทย์ที่คณะเตรียมแพทย์จุฬาลงกรณ์แต่ตัวเขาเรียนได้เพียงปีเดียวก็ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเรียนได้ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เขาได้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารและเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหรือจปรรุ่นห้าจนต่อมาชีวิตของเขาได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การทหารอย่างมากจากยศว่าที่ร้อยตรีในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สู่การก้าวขึ้นติดยศพลเอกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กระทั่งชีวิตเขาได้พลิกผันอีกครั้งเมื่อในขณะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเอกชาติชายกับกองทัพตึงเครียดถึงขีดสุดจน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ได้ทำการรัฐประหารล้มรัฐบาลชาติชายอันจะเป็นการปูทางไปสู่ตำแหน่งนายกของพลเอกสุจินดาในอนาคต